แม่ ยักษ์มาทำไมบ้านกูไม่ใช่บ้านมึงก่อปูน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  พี่แจ๊คใจเย็นอีนี่ดอกทองนะ อันยองค่ะทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง PdOverX Channel นะคะ วันนี้เราก็จะมารีวิวอาจารย์ให้ดูนะคะ ทุกคนอาจารย์ซีเมนนะคะ สร้างปูนนะคะ ตัวนี้แบบเลิศมากถ้าเวลเยอะค่ะบอกเลย ถ้าเวลน้อยคือบ่ได้เลยนะคะ เราจะตัดมาจากไลน์ให้ดูนะคะ เพราะว่าตัวเนี้ยเราเล่นแบบว่ายากมากคือแบบให้เกิดยากมากเอางี้ถ้าเวลไม่เยอะคือเกิดยากมากนะคะ แล้วตอนที่เราไลฟ์อยู่คือเกิดค่ะ ครั้งเดียวอีกเลย แล้วก็ไม่มีเกิดอีกเลยนะคะ ตัวนี้ เดี๋ยวไปดูรีวิวคร่าวๆก่อนดีกว่าค่ะทุกคนไปดูกันเลย skill คลิกซ้ายของน้องชีปูนนะคะ ทุกคนจะเป็นการสร้างปูนขึ้นมาอย่างนี้นี่เห็นไหมสร้างซีเมนต์ขึ้นมา ยิ่งเวลเยอะก็จะยิ่งสร้างได้เยอะนะคะนี่เรื่อยๆเลย ถ้าเราปาถึงขีดจำกัดของมันแล้วนะคะ แบบว่าตอนที่ปูนเรายังสร้างอยู่มันก็จะแบบหายไปนะคะนี่เห็นไหมอันเก่าก็จะหายไปเรื่อยๆเห็นปะล่ะดังสร้างได้เรื่อยๆเลยแบบเลิศอ่ะยิ่งเวลเยอะคือยิ่งฉ่ำบอกเลยตัวปูนอ่ะฉันบอกเลยค่ะส่วน skill Q นะคะจะเป็นการสร้างกำแพงยาวๆแบบนี้นะคะนี่สร้างกำแพงเมืองจีนขึ้นมาจะเป็น feel นี้เลย ยิ่ง up ยิ่งยาวยิ่งแบบยิ่งสูงขึ้นนะคะ ประมาณนี้เห็นไหมเลิศคือแบบว่ากันซีนได้ดีมากเลยนะคะ เอาไว้ทรงไว้ซ่อนอะไรงี้เลิศสร้างบ้านได้นะคะ ส่วน skill E ก็จะเป็นการสร้างแผ่นปูนแบบยาวๆอย่างเงี้ยเห็นไหมปึ้งแผ่นปูนขึ้นมา ก่อสร้างร่างตัวนะคะนี่อย่างนี้เลย ปิง feel นี้ให้ยืนแบบมีที่ยืนนะคะเลิศๆแบบนี้เลยมาก หมดอีกโอ้ยลำใหญ่เวอร์ส่วน skill R นะคะทุกคนจะเป็นการชุบเพื่อนนะคะ ถ้าเพื่อนเราล้มปุ๊บเรากด R ใส่เพื่อนเพื่อนล้มอยู่ตรงนี้ เรากด R ปุ๊บเพื่อนลุกเลยค่ะ แล้วก็จะมีปูนแบบขึ้นมารอบๆตัวนะคะเลิศ
เฮ้ย
อุ้ยยักษ์เหมือนกันว่ะ
ยักษ์ต่อยกันเด้อคอยดูนะคนนะ
เอาไปเกนนิ่งไง
ยังไงคะยังไงคะ อยากจะต่อยกันไหมคะ
ใครเป็นอุ้ยคนไปสามตัวเลยยักษ์สามตัว ยักษ์สามตัวได้ไงอะ
คิว
เนี่ย
ไม่ยักวิ่งหนีไปแล้วไม่ใช่หรอ
เนี่ยตัวนึงตีน่ะ
หรือมันลงไอ้นี่ติดตี้คนหนึ่งหรือเปล่า
หรอ ตีลบแล้วคนอีกนิดนึง
ลอด
ใจจะยักษ์สามตัว
งั้นพวกแอบเปิดแล้วนะ สีม่วงแถว airdrop นะพี่แจ๊คสีม่วงอ่ะ
ขับไป
เก็บได้เลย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 
เตะ
เก็บได้เลยอัพมูอัพมูเลบิดี้อัพพุทธ
อุ้ยกูออกไม่ได้ มีคนกอดซีเมนทับ
เฮ้ยตรงนี้ฟาร์มได้อยู่นะเนี่ย
แต่ตรงน้ำอ่ะ
ใบลุงน่ะเขียวเขียวหนูเขียวหนู
เนี่ยม่วงหนูอยู่นี่
กล้วยกล้วยกล้วย
ไอ้เราตกตรงนี้เลย
โอเคมาต่อ
ลืมเก็บยาเลย
ตังป้อม
เฮงเฮง
ป้อม ตอกแตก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 ถอดรหัสถอดรหัสตอกแตกตอกแตกเอา
ยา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 ผมยา
skin ชะนีมาได้ไหมอีเนี่ยอีปูนเนี่ย
เออแบบผมยาวหน่อยได้ไหม
อีปลาหินนะอีดอก ไม่เลิศเลยมาอะไรก็ไม่รู้อัพมูหนึ่งทีนะอัพมูหนึ่งที
คนนี้สีเหลือง
แล้วก็เอาไปชุบไปหนึ่งแมตช์เจ๊หาคนได้เลยเนี่ยดูกรอบปูนให้เจ๊เลยตรงนี้มีคนพังของข้ามันเป็นบ้าเป็นบอเลยเนี่ยเจ๊เอาไงอีบาคุโก้อีบาคุโก้
จัดการมาเต้
บาคุโก้บาคุโก้
ไปรอทุกตัวคือบาคุโก
บาคุโก้บาคุโก้ยังไง
เร็วว่ะ
ไหนอยู่นี่อยู่นี่
การตีปูมันไปด้วยกัน
นี่ บาคุโกเหรอ
แอะ ระวังข้างหลังนะ
ก่ออีกก่อปูนก่ออีกก่อปูนดาวแล้วดาวแล้วนี่นะ โอ้ยมันดูดเลือดปุกอ่ะอีนั่นน่ะ อีบาคุโก้หายไปไหนอ่ะ
เอากินทับ มันน่ะกินทับมัน
ที่มัน อยู่ไหนวะมันทำตรงไหนวะเอาเจอละปาบ
ไม่หินเยอะจังวะ
หินมันแปลงร่างไปปูนแปลงร่างไปปุง
อ๋อ
นี่นะ พาวเวอร์
โอ้
แมท
ไหนวะ
ได้ได้ได้ชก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  ชกโอเคตื่น
Heroes never die.
ใครวะงงเลยอีดอกนั่นตรงนั้นตัวปลอมโอเค
ตื่น บาคุโกอยู่ไหนบาคุโกไปหมดละไอ้บาคุโกของโก
อ๋อ
บาคุโกของโก หยุด เจ๊ดีก่อนคนตีใหม่ตีใหม่มา
ตีอยู่ไม่มี
ตีใหม่มา
อยู่แล้ว
ตีอยู่มาแต่ตีใหม่มาตีหมีมาอุ้ยดอกใครทำมาทำอะไร ออกก่อนออกก่อนไปเอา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 ไปพาวเวอร์ก่อปูนพาวเวอร์ก่อปูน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 โอ้
ทุกคนปลอดภัยนะ
ย ก่อปูนไม่ปลอดภัยปูนไม่ปลอดภัย ปูนต้องเติมยาปูนต้องเติมยาก่อปูน ก่อปูนพังแม่งเลยจบ ก่อปูน อะไรดักวะ ไม่รู้ขออยู่ก่อปูนก่อนก่อปูนมันเกินตอนนี้ระวังระวังอีเน่ อีเน่ก่อปูน ก่อปูน โอเค
กูมองไม่เห็นคนอื่นเลย
ก่อปูนก่อปูน เอาเดี๋ยวดิ
โอ้ยแล้ว
ก่อปูนก่อปูน อะไรเจ๊ชบชบชบ ชบชบแล้วเว้ยก่อปูนก่อปูน
Heroes never die.
ก่อปูนแล้ว อะไร เจ๊เจ๊ก่อปูนโลทับปิโลทับเจตีเอาแล้วเข้าชุบ ก่อปูน ไม่เป็นไรเจ๊ได้ไม่โดนตีไงก่อปูนเจ๊ เดี๋ยวมันเจะไปแล้วนะปะก่อปูนโอเคชุบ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  เจ๊อยู่ดีนะอยู่ดีๆไว้นะอยู่ดีๆไว้นะเติมยาเติมยาแล้ว เจ๊โอ๊ยเจ๊
แอบก่อน
เอ้ยเอ้ย เลิศเกินเลิศเกิน ก่อปูน
คือกี่ยกแยกอยู่
โอเคโอเคเลิศเกินตัวนี้เลิศเลิศเวลเต็มแล้วเลิศเลยเวลเต็มแล้วเล่นหนุกก่อปูนมาเจ็บมากอแตกก่อปูนปิดถ้ำ
โอเคอย่าให้ออก
ปิดทางออกปิดทางออกตัวเอง
มา
ปิดทางออกเจ๊มาอยู่ไหนอ๋อก่อปูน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 
เป็นหนูที่หายเลย
อยู่ไหนวะก่อปูน
ข้างบนไม่ได้เอา
อยู่ไหนก่อปูน ก่อปูน ก่อปูน
อยู่
โอเคเจ๊ อีนี่มันลายนะอุ้ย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 ก่อปูนก่อปูนเจ๊อะไรเจ๊อะไรก่อปูนเจ๊อะไร เจ๊อะไรอ่ะเจ๊อะไรอ่ะหนูต้องเติมก่อเจ๊
โอ้ยจะตายคุณเจ็บคุณเจ็บคุณเจ็บ
ไม่เดี๋ยวชุบได้ชุบได้รอบหนึ่งชุบได้รอบหนึ่งก่อปูน ถ้าก่อปูนอ้าวก่อปูน ก่อปูนก่อปูนโอเคมีคนก่อแตกเอาปูนก่อแตกนี่เองก่อปูนก่อปูนก่อปูนโอเคดาวลดลดลด ลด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 
ตายตาย
ระวัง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 ข้างล่างเนี่ย
ดาวหนึ่งดาวหนึ่งดาวหนึ่ง
ก่อปูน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 โอเค
ตรงนี้ดาวตอบปูนหน่อย
ก่อปูน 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 เจ๊ ก่อปูนก่อปูน เจ๊ เจ๊เจ๊ไอ้ ก่อปูน โอ้ยเจ็บอ่ะพี่แจ๊คพี่แจ๊คไม่ พี่แจ๊คก่อปูนก่อปูน
Heroes never die.
ก่อปูนไอ้ก่อปูนไอ้อีเหี้ยนี่พี่แจ๊คก่อพี่แจ๊คก่อ พี่แจ๊คอุ้ยอีแหละตุยเหรอก่อปูนไอ้ก่อปูนก่อปูนเจ๊หนูช่วยไม่ได้หนูช่วยไม่ได้หนูต้องช่วยตัวเองหนูต้องช่วยตัวเอง
ไม่อยู่ตรงนี้แม่
พี่แจ๊คมาพี่แจ๊คพี่มาพี่แจ๊คพี่แจ๊คพี่แจ๊คใจเย็นกอบพี่แจ๊คใจเย็น ก่อปูนพี่แจ๊คไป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 
โอ้ยเอาติด
เอาไปเร็วรีบไปดิช่วยแล้วเร็วไปเจ๊เจ๊ระวังไปเจ๊ไปเจ๊ไป ก่อปูนเจ๊ไปก่อปูนเจ๊ไปเจ๊ไปก่อปูนเจ๊ไปเจ๊ไปเจ๊ไปก่อปูน
กูอยู่ตรงนี้
เจ๊ไปอ้าวน้องบอกอะไรน้องบอกเลยเหรอ
ต้องบอกแต่มันอยู่แถวนั้นเลาะๆไปนะ
วิใครอีดอกจากข้างบนเหรออุ้ยแรงเกินอุ้ยจากข้างบนอ้าวโอ้โหอีดอกอีกตีนึงเหรออีดอกอ้าวอ้าวอ้าวก่อปูนอ้าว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  อ้าว
ยังไงก็ได้ปรุงจุกคนหนึ่งเลยก็ได้นะถ้าจุกไม่ได้
เดี๋ยวถ้างั้นก็ต้อง ไม่ได้ปิดตายอย่างเดียว อีดอกมันยากเกินนะตรงเนี้ย โอเค
เนี่ย
วงเลิกบีบก่อนวงอันดับแรกนะ ว้ายโอ้ยอีดอกทอง สารแนโช สารแนโชสารแนโช
ออกมา
ก่อไป
Heroes never die.
ก่อปูน อีนี่ดอกทองนะนะ
เออเดี๋ยวดิดิฆ่าแม่งดิ
ก่อปูนไอ้ก่อปูนก่อปูนก่อปูนไอ้เลิกพังกูค่ะอีชั่ว ก่อปูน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  ก่อปูนอีนี่นี่มึงเป็นอะไรกับกูบ้างเปล่า แล้วกูบอกว่า โอ๊ยเป็นบ้าเหรอ อีดอกสารแน่มากสารแน่มากสารแน่มาก
เออ สักทีดิ
สารแน่มาก ไม่เป็นไร อย่าทำตาแก่เลย ว้ายว้ายก่อปูน โอ้ยโอ้ยว้ายว้าย
เหยียบมันเลยเหยียบมันเหยียบ
ว้าย ว้าย
ละลายไปเลย
โอ้ย โอ้ย
เออ
ก่อปูน
เหยียบเออเอาให้ตายแล้ว
ปิดถ้ำปิดถ้ำโอเคโอเคได้อีกยาอย่างสบายใจละ
ดาว ดาวเหรอ ดาวสองดาวสอง
รอดทีเดียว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 รอด
ตายแล้วตายแล้วรอด
ยากมาทำไมบ้านกูไม่ใช่บ้านมึงกูปิดถ้ำกูปิดถ้ำกูปิดถ้ำดาวดาวอีกดาวอีกดาวอีกเอากูปิดถ้ำตัวเองตายตายหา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 โอ้ยปิดถ้ำไม่ต้องเข้ามาปิดถ้ำปิดทางออกปิดทางเข้าปิดทางเข้าปิดทางเข้าห้ามเข้า
เดี๋ยว หลอด คิดเด็กหลอดคิดเด็ก
ไม่เป็นไรเจ๊ไม่เป็นไรเจ๊ ไม่มียาเลยไม่มียาเลยไม่มียาเลยก่ออิฐก่อปูนโอเค พี่เด้อยากได้ยาเลยเจอเลยพี่เด้
เทียบอ่ะ
2-1 2-1เป้า ก่อปูนอีนี่ไงอีตัววิ่งแล้วอีตัววิ่งแล้วอีตัววิ่งแล้วพี่เด้ไม่หยุดนะระวังมันเราต้องระวังมันที่สุดเลย
กูเบาหินกูเบาหิน
ไอ้พี่เด้มาอยู่นี่ อีก่อปูนมึงเอาไงกับกูล่ะมึงเอาไงกับกูล่ะฮะพี่แจ๊คเชียร์หน่อยพี่แจ๊คเชียร์หน่อย
เอาโชว์นี่แน่
ก่อปูนก่อปูนก่อปูนพี่เด้ระวังพี่เด้ระวัง
ลบยัง
เรายังพี่เด้พี่เด้อยู่ไหน ก่อปูน ก่อปูนก่อปูนมึงจะไวไปไหนดิอีชั่วนี่อีชั่วนี่
โคตรไวเลยเออ
อีชั่วนี่พี่แจ๊ครถพี่รถพี่รถมาอยู่ไหนพี่เด้
กระทืบมัน
ก่อปูน
เออ
อยู่ไหนอยู่ไหนพี่เด้อยู่ไหน
มันบอกเราบอกหลังคากระทืบเออไม่โดน
ก่อไอ้ ก่อปูนยังไงล่ะก่อปูน อยู่ไหนพี่เด้อยู่ไหนพี่เด้ อยู่ไหน
เอาจัดการจัดการพูดจัดการ
โอเคพี่เด้พี่เด้ขอได้พี่เด้ขอได้ขอได้ขอได้ขอปิดฉากเถอะฉันอยู่มาตั้งนานไอ้มันเคี้ยวมันเคี้ยว
อีนี่แหละมันล่าพี่ข้างนอกเร็วมาก
อีนี่คือจูเก่งเกิน